เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2565 ณ โรงแรมอมารี ดอนเมือง ได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ อาจารย์ ศาสนพิธี นักธุรกิจผลิตภัณฑ์ ได้แก่รางวัล Best Award Asian Brand Beauty Product Awards Press Award 2022 หรือเนตรอัยรา และสมทบทุนโครงการโรงเรียนตระเวนชายแดนทั่วทุกภาค ดร.พัชรินทร์ ภูสวัสดิ์ ประธานโครงการโดยดร.อำนาจ หมัสดาย ประธานสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์สวนท ประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากพลเอกจิรศักดิ์เจริญสมบัติ แขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการขอเชิญสัมภาษณ์จะมีท่านใดบ้าง ไปรับชมบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อาจารย์ยืนหนึ่งนะคะณหทัยหิรัญประทีปค่ะ อาจารย์สักลายมือเศรษฐีค่ะ สายขาวค่ะ ตอนนี้อาจารย์ยืนหนึ่งนะคะ ก็ได้สักลายมือเศรษฐีแก้ไขดวงชะตานะคะ ของบุคคลที่ มีปัญหาการรั่วไหลนะคะ ธุรกิจไม่สำเร็จ นะคะ หรือทำอะไรมีการติดขัดใด ๆนะคะ อาจารย์ยืนหนึ่งสามารถรับปรึกษาแก้ปัญหาณจุดนี้นะคะ ราคาเป็นกันเองค่ะ สอบถามได้นะคะ แล้วขอฝากอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ของอาจารย์ยืนหนึ่งนะคะ ธุรกิจรีสอร์ทค่ะ บ้านกินลมชมดาวเขาใหญ่นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ คือถ้าใครที่ไปสักลายมือเศรษฐีกับอาจารย์ยืนหนึ่งในชุด VIP ฟรีที่พักนะคะ1คืนค่ะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ เพราะว่าตัวเองก็ นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ บูชาองค์พระพิฆเนศอยู่แล้ว รู้สึกว่าดีใจตื้นตันและขนลุกมากๆเลยค่ะ กับรางวัลนี้ การเดินทางสายนี้นะคะ ถ้าเล่าเนี่ยจะยาวนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากค่ะ กับตัวเอง ตัวเองเนี่ยป่วยค่ะ เป็นเส้นเลือดสมองตีบ แต่ได้มีการไปขอพรค่ะ กับองค์เทพนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมาได้สู้กับชีวิตนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็สำเร็จค่ะ เลย ตั้งจิตว่าอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยคนอื่นบ้างนะคะ เราก็เลยศึกษาว่าเราจะไปทางทิศทางไหนดี จนมาถึงได้มาศึกษาเส้นลายมือเศรษฐีค่ะ แล้วก็ได้ทำมาให้กับลูกศิษย์ลูกหาหลาย ๆ ท่านได้สำเร็จ ปังไปกันหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ ส่วนมากที่มาสักนะคะ ก็อยากขอโชคลาภเลยค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวก อสังหาริมทรัพย์นะคะ ค้าขายที่ดินอยากให้ขายได้ อยากแบบเปิดให้กับธุรกิจของตัวเองอะค่ะ ให้มีลูกค้าเข้ามาติดต่อธุรกิจเยอะๆอะค่ะ หนุนนำการงานให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สักลายมือของอาจารย์ยืนหนึ่งที่แตกต่างเลย คืออาจารย์ยืนหนึ่งจะไม่สัก แบบเส้นที่ลอยๆนะคะ คืออาจารย์ยืนหนึ่งจะเน้นสักจากเส้นจริงของลูกค้าเท่านั้น แต่จะเสริมให้ดีขึ้นและปังขึ้นค่ะ เพจสักลายมือเศรษฐีอาจารย์ยืนหนึ่งเลยค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ อยู่ที่เพจค่ะ เข้าเพจได้เลยนะคะ สักลายมือเศรษฐีอยืนหนึ่งค่ะ ถ้าสมมุติท่านใดนะคะที่มีปัญหา กำลังรุมเร้าอยู่คิดไม่ออกว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นใด ๆนะคะ ลองติดต่อทักมาหาอาจารย์ก่อนได้เลยนะคะ อาจารย์ยินดีพร้อมที่จะ เป็นผู้ไขปัญหาอันนั้นที่ท่านคิดไม่ออกนะคะ จะช่วยแก้ไขปัญหา เราอย่าเพิ่งมองถึงจุดที่ว่า เอ๊ะ เขาจะคิดค่าครูใด ๆ เท่าไหร่นะคะ ลองทักมาก่อนค่ะ อาจารย์พร้อมและยินดีจะช่วยเหลือทุกๆคน